สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอ่ะ ช่องผู้บ่าวไทบ้านนะครับ อ่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับพี่น้องจะเข้าอากาศหนาวแล้วนะครับพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับพี่น้อง สิเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ดูแลทุเรียน เล็กยังไงนะครับดูแลดูแลทุเรียนเล็กยังไงนะครับ ก่อนเข้าหน้าหนาวนะครับมีวิธีดูแลและ รักษายังไงนะครับสำหรับทุเรียนมือใหม่ครับไปดูกันครับ อ่ะนี่นะครับพี่น้องก่อนอื่นนะครับ ฟางนะครับหาฟางมานะครับพี่น้อง หาฟางมา หาฟางมาคุ้มนะครับพี่น้องนี่ครับก่อนที่จะคุ้มฟางนะครับเนาะนี่ครับผมมีเชื้อไตโคโดมานะครับ มีเชื้อไตโคโดมา นี่ครับเขามีเชื้อไตโคโดมานะครับเนาะเขาก็หว่านเลยครับ นะครับ หว่านเลยครับ เยอะ หว่านเยอะไม่ เยอะกะบอบอเป็นอย่างนะครับพี่น้อง หว่านเลย หว่านเพราะอะไรครับ หว่านหว่านเพื่อว่า นี่ครับเชื้อไตโคโดมา หว่านไว้เพื่อว่าให้มันเป็น ป้องกันเชื้อราไว้เบื้องต้นนะครับเนาะ ป้องกันเชื้อราไว้เบื้องต้น นะครับ อ่านี่นะครับเนาะสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับหกสามสาม ต้น ต้นประมาณนี้นะครับต้นเล็กประมาณนี้ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ อุ้งอุ้งมือหนึ่งนะพี่น้อง นี่ครับ กระวานหวานใหญ่ไปเลยครับ กระวานใหญ่ไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หวานเสร็จปั๊บนะครับพี่น้องขั้นตอนต่อไปครับอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง ผมจะใช้ใช้ฟางกบนะครับ กบบางๆนะครับพี่น้อง กบทำไมครับกบให้มันเพื่อรักษาความชื้นครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับลมหนาว ทางภาคอีสานกำลังเริ่มมาแล้วครับ ลมหนาวกำลังเริ่มมาแล้วครับ ภาคอีสานห้องลมกำลังมาแล้วครับ นะครับ ลมกำลังเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เอากับกบไว้บางๆ เราไม่ต้องกบหนานะฮะ ไม่ต้องกบหนา นะครับพี่น้อง ไม่ต้องกบหนาครับ กบไว้ก็ดีอย่างหนึ่งครับรักษาความชื้น ให้เสื้อไตโคโดมาที่เรา หว่านลงไป ยังคงสภาพอยู่คือเก่านะครับ จากนั้นผมก็ จากนั้นผมก็ปิดแบงซีครับ บางคนก็สงสัยว่าเออเอาเสร็จแล้วมาใส่แบบนี้ไว้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอย่างนอผลผลวานนะครับ นะครับ อ่าหลังจากนั้นเรา เข้ากับเราเราก็รดน้ำนะฮะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเขาก็รดน้ำไปสิครับพี่น้อง การที่เราเอาสผ้าสแลนสีน้ำเงินมาใส่จั่งซี้ครับมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ อันดับแรกก็คือหนึ่งครับสามารถ กันไก่เคียได้นะครับกันไก่ที่จะมาเขี่ยได้นะครับ กันไก่เขี่ยได้ดีเลยแหละครับพี่น้อง ข้อที่สองก็คือครับหลังจากเราเอาฟางมาคลุมใส่แล้วนะครับ เอาฟางมาคลุมแล้วสแลนสีน้ำเงินนะครับผ้าสแลนสีน้ำเงิน ก็สามารถที่จะ ควบคุมความชื้นได้เลยครับสองมือนี่ก็สองมือนี่เฮาบ่สาอ่า เฮามาคุมไว้แล้วสองมือนี่เฮาบ่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้ครับเพราะว่าเนื่องจากดินมันมีความชื้นอยู่แล้วนะครับ ดินมันมีความชื้นอยู่แล้วนะครับ ผม ผมรดตัวนี้กับผมก็สิมารดอีกก็สิประมาณอีกมือสองมือพุ่นแล้วครับผมผมจะสิมารดน้ำอีกทีนึง มันก็มีข้อดีอย่างหนึงนะครับถ้าเอาผ้าสแลนมาใส่นะครับนี่ครับ เฮาก็เว้นไว้เนาะครับเนาะ เฮาก็เว้นตัวโคกตัวนี้ไว้เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะครับ นี่ครับ เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทได้นะครับ ตัวนี้เฮาบ่จำเป็นต้องคุมก็ได้นะครับเนาะ ไม่ต้องคุมก็ได้นะครับ นี่ครับลักษณะรากของมันนี่ครับรากที่ดีนะครับรากโผล่แล้วครับ พี่น้องรากโผล่แล้วครับ ใส่ใส่เดือนหลายนะครับคุณว่า อ่ะ ครับถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะคลิปช่องบ่าวไทบ้านครับทุเรียนมือใหม่นะครับ ขอบคุณครับ